กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Rareboi วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูความเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ถูกสมมุติขึ้นมาตามตำนานเรื่องเล่าจนพัฒนาไปสู่สื่อต่างๆในปัจจุบัน ในตอนแรกเราจะมาพูดถึงสัตว์ในตำนานที่น่าเกรงขามอย่างมังกร รวมถึงพูดถึงพัฒนาการและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ร้ายตัวใหญ่ตัวนี้ ไปรับชมกันได้หลังจาก intro เลยครับ เพื่อนๆก็คงคุ้นเคยกับมังกรจากหนังการ์ตูนหรือเกมกันมาบ้างแล้ว เคยสงสัยไหมว่าทำไมสัตว์ตัวนี้ถึงต้องมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวตัวสูงใหญ่ และมีลำดับชั้นที่มักจะสูงกว่าสัตว์ในตำนานประเภทอื่นๆ และนอกจากนี้มันเคยถูกนำเสนอในรูปลักษณ์แบบไหนบ้าง ในอันดับแรกผมจะพาไปดูต้นกำเนิดของมังกรในช่วงเริ่มแรก ก่อนจะมาเป็นมังกรในแบบที่เรารู้จักกัน การปรากฏตัวครั้งแรกของมังกรที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์นั้น อยู่ในเรื่องเล่าปรัมปราของพื้นที่แถบตะวันออกกลางยุคโบราณ ในศิลปะและวรรณกรรมของวัฒนธรรมเมโสโปเตเมีย ที่เกี่ยวกับเทพที่คอยปราบสัตว์ร้ายลักษณะเหมือนงูยักษ์ที่มีรูปร่างลักษณะต่างกันไป ทั้งลักษณะเหมือนงูปกติ บางตัวมีเขา สามารถเดินสี่ขาได้ และมีบทบาทเป็นสัตว์เลี้ยงของเทพ มังกรจากอารยธรรมในหลายพื้นที่ของโลก ก็นำอิทธิพลทางความเชื่อและแนวคิดต้นแบบของมังกรจากเมโสโปเตเมีย ไปดัดแปลงและสร้างสรรค์เป็นมังกรของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเอเพปงูยักษ์ของอารยธรรมอียิปต์ในทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นศัตรูตัวสำคัญของเทพตามตำนาน ในทวีปเอเชียในส่วนอื่นๆ ก็ยังถือว่ามังกรเป็นสัตว์ตามตำนานที่สำคัญ โดยที่แรกๆที่ได้รับการบันทึกว่ามีการใช้มังกรในงานศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆ มีอยู่2แห่งด้วยกัน ในเอเชียตะวันออกก็คือประเทศจีน ในยุคเริ่มแรก มังกรจะอยู่ในรูปแบบแตกต่างกันไปตามจินตนาการของผู้สร้าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างเหมือนเต่าหรือปลา มักจะมีสถานะทัดเทียมหรือเรียกได้ว่าเป็นเทพอีกชนิดหนึ่ง พร้อมกับพลังที่สามารถควบคุมธาตุต่างๆได้ ในที่ที่2คือแถบเอเชียใต้คือประเทศอินเดีย ที่มีสัตว์ประเภทมังกรที่สำคัญเช่น วิทราและนาค ซึ่งมีความสำคัญทางศาสนา และได้รับการบูชาจากประชาชนเพื่อขอพรให้อยู่ดีมีสุข และในท้ายที่สุดพื้นที่อื่นๆอย่างทวีปยุโรป เช่นกรีกในยุคโบราณ ก็มีมังกรที่มีประเภทที่หลากหลาย และบทบาทที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ไพทอน เลดอน ไวเวิร์น หรือแม้แต่ไฮดรา เช่นเดียวกับมังกรในตำนานนอร์สของชาวสแกนดิเนเวียน มาถึงตรงนี้ทุกคนคงมีคำถามในใจว่าทำไมมังกรถึงมีความสำคัญกับมนุษย์จนเป็นส่วนประกอบสำคัญของวัฒนธรรมได้ เรื่องนี้นักวิชาการที่ค้นคว้าหาคำตอบจากการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ได้ศึกษาข้อมูลจนรวบรวมได้เป็นทฤษฎีหลักๆ ที่ได้รับความนิยมอยู่2ทฤษฎีด้วยกันคือ 1. ข้อสันนิษฐานที่เกี่ยวกับความกลัวโดยสัญชาตญาณของสัตว์ที่เดินสองขาอย่างลิงและมนุษย์ที่มักจะมีปฏิกิริยาตอบสนองในเชิงต่อสู้กับสัตว์ประเภทงู เสือ สิงโต หรือนกนักล่าอย่างเช่นเหยี่ยวหรืออินทรี ในหนังสือ An Instinct for Dragons ที่ผู้เขียนเดวิด อี โจนส์ระบุเอาไว้ว่าทั้งลิงและมนุษย์จะตอบสนองกับสัตว์จำพวกนี้อย่างอัตโนมัติเมื่อมันกำลังเข้ามาคุกคาม อีกทั้งมนุษย์ดึกดำบรรพ์เกิดความฝังใจจากสัตว์เหล่านี้ที่อาศัยอยู่ตามถ้ำลึกๆหรือหนองน้ำขนาดใหญ่ ช่องแคบระหว่างภูเขาหรือป่ารกทึบซึ่งยากที่จะต่อกร เวลาผ่านไปเมื่อมนุษย์เรียนรู้ที่จะล่าและเอาชนะพวกมันไปพร้อมๆกับการจดบันทึกความรู้และถ่ายทอดผ่านความคิดผ่านทางเครื่องมือต่างๆไปสู่ภาพวาด เรื่องเล่าหรือบันทึกต่างๆมนุษย์จึงสร้างมังกรขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการย้ำเตือนถึงอันตรายที่อยู่รอบตัวและความน่ากลัวของสัตว์ป่า ทฤษฎีที่ 2 มาจากหนังสือ The Fossil Hunters Dinosaurs Mammoths and Myths in Greek and Roman Times ของเอเดรียน เมเยอร์นักประวัติศาสตร์ที่เห็นแย้งกับเดวิด อี โจนส์และเสนอว่าแรงบันดาลใจของมังกรนั้นมาจากความไม่รู้ของมนุษย์ที่ได้ไปพบเจอฟอสซิลของไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่ทำให้เกิดความกลัวบวกกับจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์จึงเกิดการดัดแปลงและถ่ายทอดผ่านงานศิลปะและเรื่องเล่าตามความเข้าใจของคนในสมัยนั้นจนกลายมาเป็นตำนาน จุดเชื่อมโยงของสองทฤษฎีนี้คือความกลัวและความไม่รู้ของมนุษย์ ภัยอันตรายจากธรรมชาติและมังกรก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกับเทพต่างๆที่ถูกสมมุติขึ้นมาผมขอยกตัวอย่างเช่นการเกิดกลางวันกลางคืนที่ชาวอียิปต์เชื่อว่าเกิดขึ้นจากการที่เทพราเดินทางไปรอบโลกเพื่อนำแสงอาทิตย์ไปให้มนุษย์บนโลกก่อนจะถูกเอเพบกลืนกินเพื่อให้เป็นกลางคืนชาวอียิปต์จึงต้องทำพิธีบูชาเทพราประจำวันเพื่อให้สามารถเอาชนะเอเพบและนำแสงอาทิตย์กลับมาในวันถัดไป การเกิดฤดูแล้งที่ชาวอินเดียเชื่อว่าวิทราไปขวางแม่น้ำเอาไว้ไม่ให้ไหลเข้าสู่ชุมชนพระอินทร์จึงจำเป็นต้องออกมาปราบปราม หรือแม้แต่อักษรคำว่ามังกรในภาษาจีนก็มาจากการเลียนเสียงฟ้าผ่าเป็นการเปรียบเทียบว่ามังกรเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนธรรมชาติ มังกรเป็นหนึ่งในผลผลิตเล็กๆของความเชื่อของมนุษย์ย่อมถูกปรับให้เข้ากับพื้นที่และยุคสมัยในฝั่งตะวันตกมีศาสนาคริสต์เป็นพื้นฐานตำนานมังกรจึงถูกเชื่อมโยงกับงูสัญญาของซาตานและมีสถานะที่ชั่วร้ายเป็นตัวแทนของปีศาจที่เป็นขั้วตรงข้ามกับความดีและความบริสุทธิ์ตรงกันข้ามกับฝั่งตะวันออกโดยภาพรวมที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเทพที่เหนียวแน่นมังกรถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเทียบเคียงเทพ ในอารยธรรมตะวันออกจึงมีมังกรประกอบอยู่ด้วยแทบจะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะอย่างลายบนเครื่องปั้นดินเผารูปปั้นเรื่องเล่าและประเพณีจึงไม่แปลกที่มังกรยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงจักรพรรดิและราชวงศ์ของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกอีกด้วย ช่วงเวลาหลังศตวรรษที่ 17 ภาพลักษณ์ของมังกรได้รับการเปลี่ยนให้มีความเป็นมิตร รวมถึงแสดงด้านที่มีอารมณ์ขันออกมามากกว่าที่จะเป็นปีศาจที่ชั่วร้าย ซึ่งเกี่ยวโยงกับอำนาจของปีศาจที่ศาสนาสอน เนื่องจากการมาของแนวคิดเสรีนิยมจากการผลักดันของชนชั้นขุนนางและนักวิชาการ ทำให้ผู้คนตื่นรู้ หันมาใฝ่หาอิสระเสรี รวมถึงใช้ความรู้และเหตุผลในการตัดสินใจ การที่มังกรถูกตีความแบบใหม่ ก็เป็นสัญญาของการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เคยถูกผูกขาดโดยชนชั้นสูง ถูกถ่ายโอนอำนาจไปสู่คนทั่วไปให้สามารถลืมตาอ้าปาก และเอื้อมแตะของที่สูงส่งอย่างมังกร ที่เคยเป็นเครื่องมือของผู้นำเพื่อใช้แสดงความคิดเห็นของตนเองได้ ตัวอย่างผลงานเกี่ยวกับมังกรที่สำคัญในยุคนี้คือ The Reluctant Dragon นิยายของผู้เขียนเคนเนธ เกรแฮม เล่าเรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เปลี่ยนใจเซนต์จอร์จ อัศวินในตำนานผู้ล่ามังกร และแสดงให้เห็นว่ามังกรก็สามารถอยู่กับมนุษย์ได้อย่างสงบสุข โลกที่ผ่านการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา ทำให้มนุษย์มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี อย่างเช่นการใช้ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม หรือเครื่องจักรทุ่นแรงต่างๆ สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้ตำนานหรือความเชื่อต่างๆ ถูกหักล้างด้วยการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ในวงการหนังสือก็มีการนำหลักแนวคิดทางวิทยาศาสตร์มาผสมผสานกับเรื่องเล่าต่างๆ รวมถึงการมาของสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ให้ความบันเทิงอย่างภาพยนตร์ ทีวี และแอนิเมชัน ก็ทำให้มังกรถูกมองในมุมที่ต่างออกไป ถึงแม้ว่ามังกรในสื่อชนิดใหม่อย่างภาพยนตร์หรือรายการทางทีวีนั้น สามารถกำหนดให้มังกรมีรูปแบบแตกต่างกันออกไปตามจินตนาการ ในยุคนี้เราก็จะได้เห็นการตีความในรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้เห็นในยุคก่อนๆ มันกลายเป็นเพียงสัตว์ประหลาดในจินตนาการ ที่สามารถมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไปอย่างเช่น มังกรซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หรือถูกเสนอในรูปแบบของมนุษย์ที่มีอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดมาจากมังกรก็ได้ เพราะสุดท้ายเมื่อมันถูกผลิตออกมาซ้ำๆจนเราชินตา เราก็จะรู้ได้เองตามความหมายที่ผู้สร้างนิยามว่ามันเป็นมังกร ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนักรบมังกรนำเสนอมังกรในสถานะของพลังงานที่สถิตอยู่ในตัวพระเอก เป็นพลังที่ตัวเอกหยิบยืมมาใช้ หรือเป็นแค่ชุดเกราะและอาวุธเท่านั้น สัตว์ประหลาดไคจูหรือหุ่นยนต์มังกรที่อยู่ในหนัง การ์ตูน หรือแม้กระทั่งการ์ดเกม หรือเกมต่างๆ ซึ่งเป็นการนำมังกรไปผนวกเข้ากับเทคโนโลยี จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเครื่องจักร หรือการ์ตูนที่ผู้สร้างนำแรงบันดาลใจจากมังกรมาออกแบบตัวละครสัตว์ประหลาดของตนเองอย่างโปเกมอนหรือดิจิมอนเป็นต้น นอกจากนี้ผู้สร้างในปัจจุบันยังปรับองค์ประกอบเกี่ยวกับมังกรให้มีความเสมือนจริงมากขึ้น อย่างเช่น การออกแบบอวัยวะของมังกรให้สมเหตุสมผล และสอดคล้องกับหลักฟิสิกส์ให้มากที่สุด อย่างมังกรหลายตัวในซีรีส์ Game of Thrones หรือ Smaug จากหนังไตรภาค The Hobbit ล้วนอ้างว่าถูกออกแบบใหม่ โดยอ้างอิงจากการวิวัฒนาการของสัตว์ชนิดอื่น ที่พัฒนาจากแขนมาเป็นปีก ซึ่งสุดท้ายตามความเห็นของผม มันก็ดูคล้ายไวเวิร์นซะเหลือเกิน มังกรก็ยังต้องเป็นมังกรในกรอบที่ผู้คนในยุคสมัยนั้นๆจะทำความเข้าใจได้ ถึงคุณอาจจะสามารถเห็นหนังหรือสื่ออื่นที่ยัง treat มังกรเป็นสัตว์ชั้นสูง แต่แค่หนังเรื่อง Wish Dragon มังกรจากจีนถูก treat ให้เป็นคำสาปเพื่อนเล่น แล้วนิสัยที่มีความเป็นมนุษย์มากๆ แค่นี้ก็เพียงพอต่อการบอกว่ามันถูกทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมังกรดั้งเดิมไปหมดแล้ว แต่มังกรยังคงต้องคงรูปลักษณ์เดิมๆ ซึ่งเป็นโทรไปแล้ว ไม่งั้นคุณจะเอาอะไรบอกล่ะว่ามันคือมังกรจริงไหม สุดท้ายผมคิดว่ามังกรในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร ผมก็ไม่แปลกใจ จินตนาการของมนุษย์นั้นยิ่งใหญ่เสมอ แต่จะยิ่งใหญ่กว่านี้ถ้าคุณกด subscribe ช่องของเรา เพื่อติดตามคอนเทนต์ของพวกเราได้ต่อไป เอาล่ะ ถึงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว อย่าลืม fact ที่ว่ามังกรมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีตัวตนจริงๆ อย่างน้อยก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และมันก็จะถูกผลิตซ้ำไปเรื่อยๆ ในความเป็นไปได้ทั้งเก่าและใหม่ เฉกเช่นเรื่องเล่าอื่นๆที่มีบนโลกนี้ แล้วพบกันใหม่กับสาระน่ารู้ที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ สวัสดีครับ